ปืนใหญ่โบราณที่จัดแสดงอยู่ด้านหน้าและด้านข้างของกระทรวงกลาโหม เคลื่อนย้ายมาจากพระบรมมหาราชวัง และกรมแสงสภาวุธวังหน้า หรือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครในปัจจุบัน เริ่มจากรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เมื่อทรงมีพระราชประสงค์ในการตั้งปืนใหญ่ไว้ที่สนามหญ้าหน้ากระทรวงกลาโหม ดังเช่นการจัดวางปืนใหญ่หน้าสถาบันวิชาการทหารแซนเฮิร์สประเทศอังกฤษ ปืนใหญ่ที่นำมาแสดงมีจำนวน 40 กระบอก ปืนโบราณนี้มีชื่อภาษาไทยจำนวน 37 กระบอก ชื่อภาษาอังกฤษ 1 กระบอก และที่ระบุเพียงปีที่สร้างจำนวน 2 กระบอก ซึ่งประชาชนคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติจะรู้จักคุ้นเคยกับพิพิธภัณฑ์ปืนใหญ่โบราณนี้ในชื่อว่าปืนใหญ่หน้ากระทรวงกลาโหม กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย